สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนังคลิปนี้นะคะ คุยหนังหลังดู Godzilla vs Kong นึกชื่อไทยไม่ออกอ่ะ มีชื่อไทยด้วยป่ะ ใครรู้ชื่อไทยบ้างนะคะ บอกหน่อยบอกหน่อย อ่ะ อันนี้อย่าเพิ่ง อันนี้น้อง พูม่านะคะ มาทักทาย พูม่า versus หน้าพี่ออมแน่เลยเนี่ย หน้าตา ใกล้จะตบพี่ออมแล้วนะคะ คลิปนี้เตือนอีกทีนะคะ สปอยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดู พี่ออมว่าไปดูในโรงดีกว่า ไปดูในโรงจอใหญ่ๆ มันจะได้อารมณ์มากนะคะ ดูสิ ยิ่งถ้าดู IMAX น่าจะสนุก เห็นสองตัวนี้มันฟาดกันเนี่ย มันน่าจะได้อารมณ์ดีนะคะ ก็อดซิลล่าปะทะคองนะคะ thank you นะคะ มีคนบอกชื่อมาด้วยนะคะ พี่กิ้งก่าตัวทองชื่อไทยปะทะน้องน้องจ๋อหล่อลากดินโอ้โหชื่อยังกระ rom-com นะคะ มีคนบอกว่าพี่ออมเช็ค inbox หน่อยครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากไลฟ์พี่ออมจะ เช็ค inbox นะคะ แสงสีเมืองมาพูดถึงอันนี้กันก่อนดีกว่า สิ่งที่พี่ออมชอบนะ คือพี่ออมชอบสีมาก อย่างคราวที่แล้วนะคองก็จะเป็นส้มส้มนะคะ แล้วก็ก็อดซิลล่าก็จะเป็นฟ้าฟ้านะคะ แต่อันนี้รู้สึกมากันแบบสีสันสดใส หนังนี่เกือบ2 ชั่วโมงนะคะ แต่ก็ไม่รู้สึกยาว ไม่รู้สึกว่ามันยาวมากเท่าไหร่นะคะ IMAX ฟินจริงครับ ได้โปสเตอร์ด้วยเหรอ อิจฉามากนะคะ แต่พูดถึงเนื้อเรื่องกันนิดหน่อย เขาก็จะแบ่งเป็น section เนอะก็จะเป็น section ของ ทางคองเขานะคะ อันนี้ก็คือน้องเจียใช่ไหมหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ คนนี้ก็เหมือนกับว่าสามารถสื่อสารภาษามือกันได้นะคะ ส่วน section ของทางก็อดซิลล่านะคะ เราจำกันได้ไหม ในเรื่องชื่อเอมม่านะคะ หรืออันนี้ก็คือน้องแอลนะคะ เขาก็มากับ เน็ตนะคล้ายๆไหมแต่ว่าอาจจะไม่ฉลาดเท่านะคะ เพราะว่าเน็ตเองเนี่ย เพื่อนของสไปเดอร์แมนเขาอยู่โรงเรียนแบบอัจฉริยะเล็กน้อยใช่ไหม แต่คนนี้นี่มีการแบบแฮกไม่ได้แล้วทำยังไงเอาน้ำสาดเอ้ย มัน work จริงๆเหรอ คือ work จริง ๆ หรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่ามันต่อยกันมันมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็น section ของมนุษย์ฝ่ายก็อดซิลล่านะคะ แล้วก็จะมีอีก section หนึ่งก็คือ section ของเหล่า Apex ป่ะในบริษัทที่เขามีการสร้างรถสร้างยานนะคะ ยานนี้ชื่อว่า Have หรือ Heave อะจำไม่ได้นะคะ ที่สามารถแบบเดินทางไปใน Hollow Earth ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ แต่ให้เรานึกถึง Aquaman นะคะ Aquaman ก็มีแบบแกนกลางของโลกที่มีไดโนเสาร์อันนี้ก็เช่นกันนะคะ มันก็จะแบ่งหลักๆของฝั่งมนุษย์นะคะ ก็จะมี 3 อันใช่ไหมแล้วสุดท้ายเขาก็จะมา merge กันนะคะ คุณจักรพัฒน์ชอบเอาคองเอาฉากเอาอะไรนะขวานยัดปากเหรอ <laughs> บางคนก็แอบหลับตอนคุยกันนะคะ คุณธนพลบอกรำคาญแก๊งทีมคองนะคะ จะบอกว่ารำคาญทั้งสองทีมเลยนะคะ แต่ถ้าในแง่มุมของ connection ของน้องเจียกับลิงก็หลังๆเนี่ยรู้สึกว่ารู้สึกดีขึ้นนะคะ แต่พี่ออมรู้สึกว่า point ของเหล่าน้องแอลเนี่ย มันเป็นเรื่องแบบบังเอิญบังเอิญขนาดนั้นเลยเหรออะไรแบบเนี้ย เรื่องของมนุษย์ก็จะ พยายามจะไม่ไปคิดมากนะคะ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะดูแล้วอาจจะขัดใจได้นะคะ คุณบอดินบอกว่าน้องเจียไม่มีบทพูดแต่ทำผมอินสุดๆนะคะ คือในตอนแรกอะที่พาคองออกมาเนี่ยเขาก็ต้องพยายามเหมือนกับอธิบายว่าจะเอาคองออกมา เพราะอะไรเพื่ออะไรใช่ไหมในตัวหนังเองเขาก็set up ไปว่าตัวของก็อดซิลล่าเนี่ยเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีๆ ก็แบบไปทำลายนู่นทำลายนี่ไปทำลายของในบริษัทใช่ไหมเขาก็เลยอยากจะหาตัว อะไรมาปราบนะคะ ในฉากปะทะกันในน้ำเนี่ย ก็เป็นอะไรที่มันสะใจนะคะ ถามว่า make sense ไหม พวกนี้ควรจะมีชีวิตรอดอยู่ไหม จริงๆก็ไม่นะ หมายถึงพวกเหล่ามนุษย์อะนะ แต่มันดีนะ แล้วอันเนี้ยเขาก็จะให้เห็นมุมมองของคองเยอะหน่อย คือจริงๆ พี่ออมเชียร์ก็อดซิลล่าพอมาดูใช่ไหม หน้าตาของ ape เนี่ย มันคล้ายมนุษย์เราเห็นมันจะเห็นอารมณ์ของพวกเขามากกว่าไง ก็รู้สึกว่า ทำให้สงสารคองขึ้นมาบ้างนะคะ คือคองก็โดนก็อดซิลล่าจับถ่วงน้ำอ่ะ ไอฉากที่พอเอาสองคนนี้นะมาสู้กันทางคองเองต้องทำเป็นว่าคองกับเหล่ามนุษย์ทำเป็นว่ายอมแพ้ เพื่อให้ก็อดซิลล่าเนี่ย ถอยไปใช่ไหมคองเขานอนสลบไปก็มีการพาไปที่แอนตาร์กติกานะคะ หนาวมาก เพื่อที่จะทำให้คองเนี่ยลงไปสู่ Hollow Earth นะคะ เหมือนกับหลอกล่อให้ลิงลงไปนะคะ คุณ AB เก่งนะคะ ตีกันสนุกมากจริง ๆ นะคะพี่ออ แต่เนื้อเรื่องไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะคะ yes แล้วยิ่งไปไอ้นี่ด้วยนะ ยิ่งไป Hollow Earth นี่ยิ่งไม่สมเหตุสมผลใหญ่เลย แต่พี่ออมชอบ คือไม่ว่าจะเป็นพอการ ขับยานไปอย่างเงี้ย ตัวยานฮีปหรือยานแฮปอะไรเนี่ย สีสันมันก็สดใสอะ่ะ แล้วยิ่งพอไปดูโลกแกนกลางแล้วเนี่ย มันทำให้นึกถึงอควาแมนใช่ไหม แล้วก็มีสัตว์แบบไดโนเสาร์นะคะ เดี๋ยวพี่ออมเปิดภาพงูก่อน เมื่อกี้คนพูดถึงภาพงูใช่ไหม อันนี้นะคะ Hollow Earth แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ชื่อ Wallbat หรืออะไรสักอย่างนะ แต่อารมณ์ที่เห็นที่ดูแล้วนะคะ มันเหมือนงู เพราะมันมีการแบบรัดด้วยใช่ไหม ผสมมังกรนะคะ แล้วก็มีปีก Wallbat นี่คงเป็นค้างคาวใช่ไหม แต่ปีกก็คล้ายค้างคาวอยู่นะคะ แต่น่ากลัวมากเลยอะแล้วก็สู้กันมันดีนะคะ สะใจมากนะคะ แต่คองก็โดนหลอกลงมานะคะ แล้วพอคองลงมาแล้วนะ เราก็เห็นว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยเขามีเหมือนกับวัฒนธรรมเลยทีเดียว เพราะว่ามีคนสร้างขวานมาให้แล้วนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าใครนะคะ คุณโอ๊คคุณบอกว่ามันไม่เหมือนใจกลางโลกมันเหมือนผ่านมิติวาร์ปไปนะคะ ไอ้ช่วงที่มัน ตีกลับอะเหมือนกับว่าเราเปลี่ยนฝั่งไงแรงโน้มถ่วงมันต้องกดลงใช่ไหมแต่พอมาอันเนี้ยมันก็ต้องแรงโน้มถ่วงมันก็กลับไปอีกด้านหนึ่งนะคะ พี่อ้อมไม่แน่ใจว่ามันมี logic หรือว่าอิงหลักวิทยาศาสตร์อะไรหรือเปล่านะแต่ดูมันแบบเว่อร์ๆอยู่เหมือนกันนะคะแต่พอออกมาได้แล้วล่ะพี่อ้อมชอบฉากที่สู้กันในเมืองมากที่สุดเลยนะคะยิ่งฉากตอนกลางคืนเนี่ย คือปกติฉากตอนกลางคืนหนังต่อสู้แบบเนี้ยหลบหลบไอ้ก็อดซิลล่าภาคแรกก็จะหลบหลังตึกหลบหลังควันบ้างแต่อันเนี้ยถึงแม้ว่าตอนกลางคืนแต่ไฟมันจ้ามากอะแล้วมันเห็นสู้กันแบบโคตรโคตรสะใจแต่เสียดายที่ฉากตอนเช้าอ่ะพี่อมรู้สึกว่าฉากตอนเช้าของหนังเรื่องนี้เองมันดูค่อนข้างจะขี้เหร่ดูสิดูตอนสีกลางคืนนี่แบบโอ้โหมีแดงมีเขียวแต่พอตัวนี้มาค่ะเห็นตาไหม เมกากอดซิลล่านะคะธีมสีมันค่อนข้างจะเปลี่ยนไปมันอาจจะเช้าแล้วตึกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบสีขาวๆเทาๆไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถึงแม้จะขาดความสวยงามไม่เหมือนฉากตอนกลางคืนใช่ไหมแต่ว่ามันก็ได้อารมณ์ความมันเข้ามาแทนนะคะคุณธนพลบอกว่าชน Pacific Rim คงมันนะคะ จริงๆน่าจะมาแบบ merge จักรวาลได้เนาะเพราะจริงๆหลักการเนี่ยของเมกากอดซิลล่าพี่ออมก็รู้สึกว่ามันก็คล้ายๆกับ Pacific Rim เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่คนไงคนเนี่ยถูกไฟช็อตตากลับไปแล้วนะคะแต่ว่าที่มันยังต่อสู้อยู่เนี่ยเพราะว่าเหมือนกับเอากะโหลกของกิโดรามาเพราะฉะนั้นก็ชาร์จกันแบบ มันๆเลยนะคะแล้วดูพี่คองอ่ะเรื่องนี้นะทำให้พี่ออมรู้สึก รักคองมากขึ้นนะคะมีความเฉยๆอยู่เยอะน่าเอ็นดูจังเลยอ่ะดูสิ มีการยิ้มด้วยนะคะแล้วฉากที่ชอบก็คือฉาก มีการฉากปั๊มหัวใจด้วยใช่ไหมแต่เรื่องนี้คนมาน้อยจริงๆว่ะ <laughs> คือแทบจะไม่มีอะไรพูดถึงเลยยกเว้นบางทีที่อยากจะบ่นนะคะว่าแบบทำไมมันไม่ make sense นะคะ เมกากอดนี่ก็มางงๆไม่สมเหตุสมผลเลยหินพลังงานก็ไม่ได้เอามาแค่วิเคราะห์แล้วก็สร้างเอานะคะไปไปมามาบังคับตัวเองเฉยเลยคือหนังแบบนี้นะมันดูด้วยอารมณ์แบบเฮ้ยเฮ้ยเหมือนดูมวยเล็กน้อยนะคะแต่ถ้าเรามาหยุดคิดแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่าอะไรอ่ะ ถ้าคิดแล้วมันจะแบบเอ๊ะเยอะมากนะคะ คุณสองคูณสองอยากให้ตอนจบคนบังคับเมกากอดไปสู้มากกว่านะคะถ้าคนบังคับมันเขากลัวจะใกล้ Pacific Rim หรือเปล่า คน control หุ่นยนต์แล้วยิ่งใช้ลิงก์สมองด้วยใช่ไหมใกล้มากเลยนะคะก็เลยให้เห็นได้ชัดไปเลยว่าแบบ อันนี้มันเป็นความ evil ของสัตว์ประหลาดนะคะถ้าเป็นมนุษย์อีกต้องหาคนแบบชั่วร้ายมาอีกนะคะ คุณคีนิวนะคะน่าจะมี end credit นะคะน่าเสียดายเหมือนกัน มันอาจจะเป็นการบอกลาหรือเปล่า เพื่อว่าทุกอย่างนะต่อให้ใครจะบอกลาอะไรไปแล้วเนี่ย ถ้ารายได้มันมากพอนะคะ เขาก็สามารถเหมือนกับปั๊มหัวใจกลับมาใหม่ได้ ลองนึกถึงจักรวาลของไอ้นี่สิ จักรวาลของ Dark Universe อะพวกมัมมงมัมมี่แดคูล่าตายไปแล้วหลายรอบเขาก็ยังจะดึงกลับมาใหม่นะคะ ประวิทย์ถามว่าภาคต่อพี่ออมอยากเห็นอะไรนะคะ Hollow Earth คือเจาะเลยว่ามันอาจจะมีสัตว์ประหลาดหรือว่าตัวดีไซน์อะไรเก๋ๆ เนื้อเรื่องคือยังไงก็ได้เราไม่ได้เน้น เนื้อเรื่องเท่าไหร่นะคะสำหรับหนังประเภทนี้ เพราะมันเป็นหนัง monster คือถ้า monster มันมาสู้กันเนี่ยพล็อตพอมีเหตุผลบ้างก็พอแล้วอ่ะจะไม่ต้องแบบ เป๊ะ ตรงส่งตรงสูตรอะไรนะคะ แค่ทำให้น่าสนใจพี่ออมว่าก็น่าจะดีแล้วนะคะ คุณบดินทร์นะคะเขาว่าจิตกิโดราแรงมากนะคะ เพราะมันมาจากต่างดาว ในแง่มุมแบบมากึ่งวิทยาศาสตร์เนี่ยมั้งเพราะมันแบบต่างดาว มีกระแส เพราะมันคุยกันต้องใช้กระแสจิตใช่ไหมแต่ถ้าพอมาแบบ context ของบ้านเรายิ่งพี่ออมเห็นเกือบจะเห็นงูพญานาคนี่ด้วยพี่ออมคิดว่ากิโดรานี่ออกจะเป็นแนวหลอนนะคะ แนวหลอนแนวเฮี้ยนนะคะ <laughs> เป็นสีบอกใช้ไสยศาสตร์ค่ะเรียกวิญญาณมาอยู่ในเมกากอน มงคลนะคะ อยู่ทีมไหนเหรอครับนะคะ อยู่ทีมเรารักกันนะคะ เพราะว่าตอนสุดท้ายเนี่ย ถึงเขาไม่ได้จับมือแล้วอะแต่ทั้งสองคนเนี่ย นักเลงกับคนใจหล่อนะคะ ไม่ใช่คนใจหล่อของใจหล่อ คือเขาสื่อสารกันแล้วว่า เราอยู่กันได้ก๊อตอยู่บนโลกไปส่วนพี่คองเนี่ยเขาก็จะลงไปอยู่ที่ Hollow Earth นะคะ Hollow Earth ซับแปลว่าอะไรใครจำได้บ้างพี่ออมลืมไปแล้วนะคะ มีไททันตัวอื่นจากข้อมูลภาคที่แล้วปรากฏตัวไหมครับ อ๋อมันมีตัวไอ้นี่ป่ะ ที่เหมือนตัวเงินตัวทองอะแต่มันมีฉากที่เขาทดลองเมกากอจินะคะ ฉากที่เขาทดลองที่เขาเอาสัตว์ออกมาแล้วก็ฉีก แล้วก็ใช้ Atomic Breath นะคะ แบบ มันดีนะคะ Hollow Earth เลยครับนะคะ ขอบคุณมากคุณนะคะ แต่พี่อ้อมอยากเห็นว่า Hollow Earth เนี่ยมัน จะมีอะไรอ่ะ เพราะจริงๆอ่ะมันมีปมอยู่เหมือนกันนะ วิหารคองวิหารอะไรสักอย่างเนี่ย คือมันมีค้อนอยู่ คือมันต้องมีประวัติ มันต้องมีอารยธรรมอยู่ใต้นั้นนะคะ คือมาเล่นแบบ หลุดโลกไปเลยก็ได้ อยู่ ใต้โลกถือว่าอยู่ใต้โลกแล้วกันนะคะ อ่ะโอเค ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงโบนัสนะคะ ขอพี่อมเปิดคำว่าโบนัสก่อน ใครอยากจะถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ICI บอกเป็นซีรีส์ก็ดีนะ ถ้าไม่มีภาคต่อ จริงลง HBO Max อะเนาะเป็นซีรีส์แบบหรูหราหมาเห่านะคะ เพราะว่าเหมือนกับทาง Warner Media ใช่ Warner Media หรือ DC ไม่รู้อะที่มาบอกว่าจะไม่ทำต่อของ Snyderverse อะนะ จริงๆ เอาอันนี้มาทำก็ได้เนาะมาทำเป็นซีรีส์ จริงๆ เอา cast เดิมมาก็ได้นะ จะแพงไหมอะ น้องแอลอาจจะแพงนะคะ แต่คนอื่นก็น่าจะได้อยู่นะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่อยากเห็นกันไหมอะถ้าเป็นซีรีส์จะได้มาแข่งขันกับ Disney Plus ได้นะคะ ไหนๆจะไม่เอา Snyderverse แล้วนะคะ คุณโอ๊ตคุงนะคะ บอกว่า Godzilla Origin นะ พี่ออมชอบแซมบักตอน2หรือเปล่าครับ ก็ชอบนะคะ ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าพี่ออมไม่เวียนหัวนะคะ ที่ชอบมากขึ้นเพราะว่า storyline เนี่ย มันเหมือนกับจะเน้นเรื่องตัวร้าย เน้นเรื่อง tension การที่แซมเขา ไม่ได้เป็นกัปตันอเมริกา ดูเหมือนมันก้าวเดินไปมากขึ้นนะแล้วพอไปเจอนักบำบัดเขาก็อยู่ด้วยกันแล้ว ไออันที่แล้วอ่ะ storyline มันยังไม่ merge กันสักทีอ่ะ อันนี้มันเหมือนกับ merge กันแล้วนะคะ จริงๆถ้าฉายคู่ออกมา2ตอนมันน่าจะไม่เนิบขนาดตอนแรกนะคะ คุณสุทธิพัฒน์ทำเป็นซีรีส์เกี่ยวกับโมนาคกับเอเพกผมก็ว่าน่าสนใจดีนะครับ ถามทางบ้านดีกว่า ถ้าสมมติก็ทำซีรีส์อยากให้โฟกัสไปที่ไหน โฟกัสไปที่พี่ก๊อตนะคะ King on Land นะคะ อยู่บนโลกนะคะ หรือว่าไปโฟกัสที่ของอยู่ที่ Hollow Earth โฟกัสอันไหนดี พี่ออมว่านะเขาน่าจะทำเป็นแบบซีรีส์แยกไปเลยใช่ไหมซีรีส์แบบ Hollow Earth อันหนึ่งแล้วก็ซีรีส์บน Earth อันหนึ่งนะคะ จะได้ทำแนวแตกต่างไปหน่อยไอ้ข้างล่างเนี่ยก็จะได้ไปในแนวแบบกึ่งแฟนตาซีได้ เพราะว่าสัตว์ปีศาจเยอะแยะนะคะแต่ก็อดซิลล่ามันจะมีเรื่องอะไรให้เล่าอีกอะ ต้องหาอะไรให้ก็อดซิลล่าทำบนโลกนะคะคือพี่ออมคิดไม่ออกเลยว่าจะ มันไม่มีใคร pitch story มาคือพี่ออมเชื่อว่านักเขียนเก่งๆคงจะ pitch story ได้ว่าก็อดซิลล่าอยู่บนโลกจะทำอะไรต่อได้บ้างนะคะหรือว่าอาจจะไปหาตัวใหม่มาก็ได้ตัวเก่าก็ได้ตัวเก่ากลับมาอย่างเงี้ยเอามอทรากลับมา <laughs> โยง พยายามโยงกันให้ได้นะคะ คุณธนพลบอกถ้าเป็นซีรีส์ขอแนวสารคดีนะคะอยากรู้ประวัติศาสตร์ไททันนะคะจริงๆในภาคก่อนๆเราก็เห็นภาพในย้อนอดีตในฝาผนังถ้ำด้วยเนาะ ไอซี่บอกเอาพญานาคมา เขามีงูแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นงูบินใช่ไหมคือถ้ามีงูน้ำก็จะกลายเป็นเจ้าเสื้อในเรื่องพญานาคบอ <laughs> เอาต้นกำเนิดบ้านคองนะคะสงครามกับก๊อตโบราณทำซีรีส์ใส่มนุษย์ต่างดาวเข้าไปพี่อมก็ลืมนึกเลยนะว่ามันมีเรื่องราวเกี่ยวกับต่างดาวมาด้วยนะคะ ว่ามันมาจากที่อื่นใช่ไหมล่ะหรือจริงๆจะเอาแบบเรื่อง iPEC จะจบแล้วเหรอ คือพี่ออมชอบในแง่มุม tech เหมือนกันนะถึงแม้มันจะออกมา ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ sense มันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่เหมือนกันแต่ชอบในการที่แบบเอาเทคโนโลยีแล้วลงไปในใต้ Hollow Earth เหมือนกัน นี่ขนาดชอบก็อดซิลล่ามากกว่านะเนี่ย แต่เรื่องเรา story นี่พี่ออมพุ่งไปใต้โลกอย่างเดียวเลยนะคะ คุณบอกว่าฉากเอาด้ามขวานยัดปากครับเป็น Easter egg thank you มากๆเลยนะคะ แล้วตอนไปดูเรื่องนี้นะ ตอนที่พี่ออมเข้าโรงนะคะ พี่ออมจำไม่ได้แล้วว่าภาคที่แล้วเนี่ยมันเป็นยังไง พอเห็นน้องแอลมาเนี่ย พี่ออมก็นึกเฮ้ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับแม่เขาวะ แม่เขาตายหรือเปล่า แม่น้องแอลใครจำได้มั่ง คนที่เล่น Conjuring อ่ะ คือแม่เขาไปไหนอ่ะเขาตายแล้วเหรอ คิดดูดิสมองเสื่อมขนาดนี้นะคะจำอะไรไม่ได้เลยนะคะ แต่รู้สึกว่ามันดีเท่านั้นนะคะ คลิปนี้นะคะพี่ออมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาดูกันนะคะ อันนี้พี่ออมไลฟ์ทาง Facebook นะคะ ดูเหมือนทาง Facebook เนี่ย มันจะไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่า YouTube ช่วงนี้พี่ออมปรับ setting ไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวพี่ออมคงต้องไปหาทางแก้ไขนะคะ ถ้าใคร ได้มาเจอพี่ออมกระตุกกระตุกมีความผิดพลาดไปอะไรยังไงพี่ออมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะ โอเคเจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึง แซมบักกันนะคะ ตอน2คลิปหน้า ไปแล้วนะคะ I love you ค่ะ ขอบคุณคุณ AB เก่งด้วยนะคะ ที่โดเนทมานะคะ love you จ้า bye.